โยสวัสดีคุณผู้ชมทุกทุกท่านกันด้วยนะครับผมผมเป็นใครครับผมชื่อกานะครับวันนี้ครับผมเราครับผมเกมของ Roblox ใน map เฮ้ยไม่ใช่ Roblox ไอสัตว์เล่น Roblox จนไอเหี้ยสมองกูเบลอร์อ่ะก็วันนี้ครับผมเราครับผมเป็นเกมของ Stick War Saga หรือว่า Stick War สามนี่ครับผมก็วันนี้ฮะ คือเราจะมารีวิวเซตเซตนี้กันคุณผู้ชมอ่ะก่อนที่เราจะรีวิวนะฮะเราจะมาดูอัปเดตใหม่กันก่อนนะผมก็คือเอ่อไอ Stick War Saga ได้อัปเดตมาใหม่จะเป็น Magic Q อะไรไม่รู้สักอย่างหนึ่งแล้วก็จะมี อะไรไม่รู้ของซีลารอสคุณผู้ชมเหมือนเป็นเอ่อพลังของซีลารอสจะไม่รีวิวสองอันนี้ก่อน คือวันวันนี้ เราจะมารีวิวเซตเซตนี้กันเฮ้ยเดี๋ยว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  โอ้มันอัปเดตใหม่สี่อย่างเลยเหรอ เฮ้ยคุณผู้ชมมันอัปเดตใหม่เยอะมากเลยคือผมก็ไม่ได้ดูอ๋อแล้วก็อีกไม่นานนี้มันน่าจะมีอัปเดตตัวละครใหม่มา จะเป็นไอ้ใจแอนแบบผีคุณผู้ชม ซึ่ง เราจะมารีวิวเขาทีหลังกัน คือเขายังไม่เข้ามาไงคุณผู้ชม ก็เออเดี๋ยวอัปเดตหน้าไม่ใช่อัปเดตหน้าเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมารีวิวของพวกนี้โอเคไหมคุณผู้ชม ก็สำหรับคลิปนี้เราจะมารีวิวเซตเซตนี้กันคุณผู้ชม ก็เซตเซตนี้ก็จะมี อ่าคนขุดแร่เครื่องบินทิ้งระเบิด ShadowWrath คนขุดแร่เร่งรีบเอ่อความโกรธความฉลาด เอ่อ SPEAROS แล้วก็ควบคุมแส้คือขออนุญาตเกริ่นนิดนึงครับผมคุณผู้ชมก็คือ เซตนี้ คือเนื่องมาจากคลิปที่แล้วผมได้เอ่อเล่นเป็น SPEAROS ซึ่งผมรู้สึกว่าผมติดใจมันมากคุณผู้ชม คือมันเป็นตัวที่แบบผมรู้สึกว่าเอ้ยมันสนุกมาก คือเวลากูเล่นมันกูรู้สึกแบบโอ้ฟินมากคุณผู้ชมลองคิดสภาพดูว่าเออเราเล่นแล้วเราแบบรู้สึกแบบฟินคุณผู้ชมคือมันแบบเป็นตัวแช่แข็งที่ เอ่อค่อนข้างเก่งเลย มันแช่แข็งได้นานมาก แล้วก็ลองคิดสภาพดูว่าคุณน่ะ มี ShadowWrath ที่สามารถทำ damage ได้แบบรุนแรงมาก แล้วเราก็จะมีแช่แข็ง ซึ่งมันจะไม่เหมือนกันแช่แข็งของไอตัวนี้คือตัวเนี้ยมันแช่แข็งพวกเดียวกันด้วย แต่ของ SPEAROS มันไม่ใช่แข็งฝ่ายเรา ซึ่งผมอยากรู้ว่าถ้ากูมี slow และกูมี damage ที่รุนแรง แม่งจะแรงขนาดไหน คือลองคิดดูคุณผู้ชม ซึ่ง ShadowWrath นี้เราจะมีเหล็กมาช่วยด้วยคุณผู้ชมก็คือจะมีเหล็กมี ShadowWrath ซึ่ง ก็ลองคิดดูว่าไม่ฟาดแรงฟาดเร็ว มี slow แถมควบคุมได้ด้วยคุณผู้ชม ไอ้เฮียสุดยอดนะส่วน Bomber เออไม่ต้องพูดอะไรมาก มันพิสูจน์ตัวเองมาเยอะแล้ว หรือผมอาจจะเปลี่ยนก็ได้ คือผมอาจจะเปลี่ยน กูอยากลองเปลี่ยนดู ผมอยากลองเปลี่ยนเป็น Juggerknight แต่ก็ไม่ดีหรอก จริง ๆ กูอยากเปลี่ยนเป็นอย่างอื่น กูอยากเปลี่ยนเป็นไอตัวเนี้ย จริง ๆ อ่ะไม่พูดมากแล้วกัน เปลี่ยนดีกว่า อ่าประมาณนี้คือเผื่อคุณผู้ชมไม่รู้คือเซตเซตนี้เป็นเซตที่ผมเพิ่งได้มาสดๆร้อนๆ คือกูเพิ่งคิดมาสดๆว่าเออกูอยากเล่นจริงๆเซตเนี้ยอันนี้คือผมพูดแบบตื่นเต้นเลย กูอยากเล่นมากโอเคใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะผมก็โอเคไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับผมเราจะเล่นในโหมดของ หนึ่งวี หนึ่ง Deathmatch โอเคไปอ้อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งรายวันกูอยู่ไหนโอเคเริ่มเกมแล้วเราจะสั่งเป็น Spearos อัปเกรด ability cooldown แล้วก็ ShadowWrath ให้หมดเลย มาแล้วนี่ ShadowWrath ของเราคุณผู้ชมก็จริงๆนะ ShadowWrath ผมอยากให้มันแบบมี skin หน่อย คือจะบอกว่า ShadowWrath แม่งอยู่มาโคตรนานไม่เคยมี skin โอ้โหไม่ก็เปิดมากูแพ้ทางเลยคุณผู้ชม กูเกลียดอย่างนี้มากเลยอะเอาฟาดไปทีหนึ่งก่อนเออ มันเจ็บมากเลยนะจะมาทำร้ายกันอย่างนี้ได้ยังไงเอาจริงๆเซตเซตนี้ก็ไม่ได้เหมาะกับต้นเกมเท่าไหร่คุณผู้ชม เหมาะกับรอสวนแต่เราก็มาเล่นต้นเกมได้คุณผู้ชมเอาจริงๆมันไม่ได้แย่เข้าไปเลยเปิดเลกด้วยเอ้ยเราต้อง speed ไปไหมเนี่ยเออแม่ง slow slow motion เออ โอ้แล้วกูมาทำไมเนี่ยคือจริงๆกูอยากลองวิ่งอยู่นะเอ้ยมันถอยกลับหมดเลยอ่ะ โอ้ my god กูแพ้ยังไงกูก็ตายเออเออเออ เออเออเออ เออเออเออ เออเฮียนักหนา โอ้ my god นี่สเปียร์ร้อนเรามาแล้วไปรอสวนดีกว่า <laughs> กูกูไม่อยากอยู่ข้างหน้าป้อมเลยรอสวนดีกว่าคุณผู้ชม คิดดูเดเปิดเกมมาไม่ทันไรจะแพ้แล้วเนี่ยสุดยอดมากมีแบบเออวิญญาณซอมบี้เดี๋ยวนะแต่ซอมบี้ก็เป็นวิญญาณอยู่แล้วไม่ใช่หรอคือเดี๋ยวก่อนคุณผู้ชมคือซอมบี้เป็นวิญญาณอยู่แล้วเป็นผีอยู่แล้วแต่มึงเอาวิญญาณซอมบี้มาอีก สเปียตันวางไข่หรือวิญญาณสเปียตันมาแล้วเอิญก็บุกเลยแล้วกัน นี่ เราควบคุมสเปียรอสสเปียรอสจะวิ่งช้าไปหน่อยแต่ก็ใช้ได้อยู่คุณผู้ชมโอ้ยบุกอะไรนักหนาเปิดตัวนี้เลย มาเรามาลองเอ่อธาตุน้ำแข็งกันดีกว่าคุณผู้ชม slow motion แต่ฝั่งตรงข้ามแม่งก็ slow อะโคตรเกลียด โอเคแทงแทงโอ้ my god มันตายเป็นผี ฉันเกลียดตายเป็นหีไม่ใช่หีตายเป็นผีโอเค แช่แข็งฟันแทงคือถ้ามึงอยู่อย่างนี้กูน่าจะแพ้ นะจ๊ะไอ้เคี้ยมันตายเป็นผีคุณผู้ชมกูเกลียด โอ้ my god โอ้เฮียเออ เออเออเออ เออกูบอกเออ โคตรเกลียด โอ้ my god โอ้กูแพ้ตั้งแต่กี่นาทีเนี่ยกูแพ้ตั้งแต่สองนาที เซตทีอะไรเนี่ยโอ้อย่าหาเล่นเออเออ ไม่เอาจริงๆมาเล่นได้อยู่กูว่ากูแพ้ทางมากกว่าคุณผู้ชม my god อย่าทำร้ายป้อมเรา เอาไปเหอะเอาป้อมกูไปเลยกูยอมแล้ว <laughs> กูยอมแล้วเอาป้อมกูไปเลยเพื่อน มาต่อกันที่เกมที่สองนะครับ ก็คือเกมที่แล้วเอาตรงๆเลยนะ คือกูไม่รู้กูแพ้ได้ยังไง What the fuck คือมันแพ้ภายในสองนาที โอ้โห คือ rank ช่วงนี้แม่งก็ โอ้โห คนเล่นเก่งๆแม่งเยอะเลย เวลากูรีวิวเซตพวกเชียเนี่ยแม่งอุบาทคุณผู้ชม แต่ก็เห็นแล้วนะว่าไอ้ SPEAROS แม่งแช่แข็งไอ้นี่ก็ตีเร็วจริง แต่แม่งก็ไม่พออ่ะคุณผู้ชม คือผมมองว่าต้นเกมเราใช้ SHADOWRATH มันไม่ได้อ่ะ เราต้องใช้ Bomber ซึ่งกูโอ้ย มันเจอตัวเดิมเหรอ โอ้ กูเกลียดตัวเฮียนี่ โอ้ โคตรเกลียดเลย คือทำไมกูต้องมาเจอไอ้เซตตัวนี้อีกแล้ววะ คือเป็นอะไรกับเซตนี้นักหนา <laughs> คือกูอยากถามผู้เล่น พวกคุณ พวกมึง เป็นเหี้ยอะไรกับเซตตัวนั้น กูเกลียดเซตนั้นมากเลย มันแพ้ทางกู ไม่กูแพ้ทางมันไอสัตว์ ทำไมนั่นมันมาอีกแล้วคุณผู้ชม โอ้โห แม่งคุ้นเลย กูว่ายังไงก็คนเดียวกัน คุณผู้ชมเชื่อไหม แต่คราวนี้กูจะสวนคุณผู้ชม ไม่บุกแล้ว กูไม่บุกอ่ะ กูรอมันสวนก็ได้ ถ้ามึงจะขนาดนี้นะ นะ มึงมาเป็นสเปียร์ตันแม่งคูณชิบหายเลย ไอ้เฮียเซตเทียนี่ มันตัวเดียวกันหรือเปล่า ไม่แน่ใจ รีบออกมาเลยลูก โอเค กดฮิว กดเหล็ก ไอ้บันไลเอ้ย ตัวเดียวกันมะเนี่ย โอเค แช่แข็ง แช่แข็งของท่านน้ำแข็ง โจมตี เนี่ยเนี่ยมันถอยแล้วมันถอยแล้ว มึงอย่าไปยอมมัน อย่าไปหย่อย ไม่ไม่หย่อยอะมึงอะอย่าหย่อยเยอะ อย่าหย่อยเยอะ มึงอะไร มึงอะไร slow โจมตี slow ด้วยเออ ต้องสู้จังหวะนี้ ไม่สู้ก็แพ้เออสวย คุณผู้ชมสวยแล้วทีนี้เออเออเออเปิดเหล็ก เปิดเหล็ก ไม่มีเหล็กให้เปิดอุบันไลแล้ว โอเคเออเออสวย สวย นี่ นี่ กูสู้ได้แล้วแล้วทำไมตามเมื่อกี้กูสู้ไม่ได้วะ กูติดอะไรเนี่ย เออ โอ้ ผมว่ากูถอยก่อนดีกว่าวะเอ้ย เราพอสู้ได้คุณผู้ชม เราต้องถอยแล้วจังหวะนี้ โอ้ my god โอ้โห ถอยกลับก่อน ไม่ไหว เดี๋ยวมึงลองบุกมาอีกดูเดี๋ยวกูสวนมึงอีกรอบหนึ่ง บุกมาแล้วหนา สวนแม่งเลย เออ คือเซตเนี้ยแม่งคุ้น มันตัวที่แล้ว ชัวร์ๆก็บุกมาอีกแล้วเหรอ เดี๋ยวมึงโดน เดี๋ยวมึงโดน เอกอือมันมาอีกแล้ว โอ้ยอย่ามา ฉันขอโทษ มันบุกมาไหม มันไม่บุก กูป้องกันก็ได้เพื่อน ถ้าจะขนาดนี้ไอ้นี่กลับบ้านไปเจ็บก็ โอ้โห กู กูรู้สึก กูรู้สึกเหี้ยมาก คุณผู้ชมพูดตรงๆเลย รู้สึกเหี้ยมาก เออ บุกมาเปิดฮิว โจมตี คือถ้ากูโจมตีเมื่อกี้กูไม่ชนะหรอก กูต้องโจมตีตรงนี้ ไม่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  พวกมึง ไม่มีสิทธิ์กลับ กูสัญญา แช่แข็ง ไอสัตว์ แช่แข็ง เอ้ย คือ damage แรงก็จริง แต่สร้างทีมไม่ไหว เออ ถอยกลับเหมือนเดิม มึงจะบุกมากูก็ถอยแค่นั้นแหละเออ เออ เออ คือกูบุกไม่ได้ ขึ้นบ้านไม่ได้เลย โอ้ my god กูแพ้แล้วล่ะ อืม กูว่าแล้ว คุณผู้ชม กูว่าแล้ว กูเจอคนเดิม โอ้โห แล้วมึงเป็นอะไร มึงต้องกดเจอคู่เดิมวะ กูก็ว่าอยู่แม่งเซตคล้ายกันชิบหาย แม่ง เจอคนเดิมกูก็แพ้ดิ มาต่อกันที่เกมที่สาม กูพูดตรงๆว่ากูเครียด ไอสัตว์ คือเป็นอะไรนักหนาแม่งเจอคนเดิม แม่งน่าเกลียด มึงสูบอะไรเนี่ย รู้แล้วกูแพ้ มึงเอาคนเดิมมาแล้วกูจะแก้เกมยังไงวะ ให้ตายเถอะ คือกูไม่ขออะไรมากหรอก คือกูขอแค่แบบอย่าเจอเซตเดิม กูขอร้อง โอเค นักธนู โอเค วิ่ง speed อืออือ speed อือตี กูตีเปล่าโอ้โห ไอ้เหี้ยนี่ผิว ผิวจัด โอเค ผิวเหรอ ผิวเหรอ ตีแล้วก็ถอย กูถอยดีกว่า มันเจ็บชิบหายเลย เฮ้ย เราสู้ได้รอบนี้เราสู้ได้เว้ยคุณผู้ชม เพราะว่านักธนูมันอยู่ระยะแบบไอ้ มันไม่ได้อยู่บนหัวกูอะกูไม่ได้กลัว เออเออเออ เออ เออ กูขอร้องหยุด หยุด กูขอละเอ้ย โอเค เขาเป็นคิชู กูเห็นแล้ว คิชู เดี๋ยวมึงโดน โอเค จังหวะนี้มันบุกมาแล้ว โอเค เดี๋ยวมึงโดน เดี๋ยวมึงโดน มันบุกมาแล้วคุณผู้ชม โอเค go go เลย เออ เปิดฮิวด้วย เอาเฮียชิบหายไม่มีให้ฮิว โอเค เปิดฮิว นี่ดู มี slow มีทุกอย่าง Spearos กูอยู่ไหน Spearos เออ Spearos อยู่นี่ โอเค วิ่งเข้าไปคุณผู้ชม เปิดเลขด้วย โอเค วิ่ง speed เลยจังหวะนี้ครับผมคุณผู้ชม เรา speed อะไร อะไร มึงจะไปไหน มึงจะไปไหน ไม่ให้หนี บอกเลยไม่ให้หนี ไอสัตว์กูไม่ให้หนี นี่บุกไปเลย จังหวะนี้คุณผู้ชม ถอยก่อนก็ได้ เชี่ยมันเจ็บว่ะ โอ้โห มันบุกมาอีกแล้ว จังหวะนี้ จังหวะนี้ต้องถอย โอเค เปิดฮิว เยี่ยมยอด ฮิวตัวหนึ่งแล้วก็โจมตี เออ ปึ๊บ ปึ๊บ คือจริงๆแม่คุณผู้ชม กูว่าเซตนี้อย่าหาเล่นเลย อีเฮียกูแพ้ เออ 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 สวย สวยก็เฮียแล้ว เออ อ่ะคือรวมๆสำหรับเซตนี้ คือผมมองว่าเป็นเซตที่โคตรกากนะคุณผู้ชม ก็มันอาจจะไม่ได้กากขนาดนั้น แต่คือเวลาเราเจอตัวตัวแบบถึกๆอ่ะคุณผู้ชม คือเราไม่สามารถสู้มันได้เว้ย ก็คือเซตนี้คือได้ผมแนะนำนะเว้ย ถ้าจะเล่นแบบไอ้ Spearos กับ ShadowWrath คือผมว่า เราควรเอา Juggernaut มาด้วย คือบางทีมันสร้างแบบโคตรช้าคุณผู้ชม คือเราต้องมีแบบตัวแท้งหนึ่งตัวแบบ speed หนึ่งมันจะได้แบบเออสร้างเร็วขึ้นให้ แต่อันเนี้ยคือแม่งสร้างแบบโคตรช้าเข้าใจไหมก็เออสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะผมก็สำหรับคลิปหน้าผมผมอาจจะมาเอา Juggernaut เอามาแทนอันนี้ มั้งน่าจะสนใจลองอยู่ ก็โอเคสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะผมก็ใครที่ชอบผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะผมนะ คอกูแหบแล้ว โอเคสำหรับวันนี้ผมลาก่อนเลย สวัสดีครับ